สวัสดีครับ วันนี้กับ Abosscraft นะครับ วันนี้จะมาเล่น map ชื่อว่า GTA แล้วเรามาเล่นแบบเถื่อน วันนี้นะฮะเราก็มารีวิว mod ปืนนะฮะ ไม่ใช่หรอก วันนี้จะมาสอนว่าวันเด็กเราควรทำอะไรในวันเด็กนะฮะ เดี๋ยวเราจะได้รู้นะครับ แต่คำเตือน เด็กที่อายุต่ำกว่า 13 ปีขึ้นน้อยลงไปนะฮะ ไม่เหมาะกับการรับชม วงเล็บประชด เอาละเริ่มเกมได้ เอ๊ะ NPC ทำอะไรอยู่แถวๆนั้น ลองใช้เครื่องสะกดใจสิ เจ้า Abosscraft นี่ไม่ได้เรื่องเลยเฮ้ย มันมาแล้ว ว่าไงเหรอครับ โอ้ฮัลโหล คุณ Abosscraft วันนี้ผมไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ ผมจะบอกไว้ว่า คุณแย่มาก ผมด่าคุณแย่เหรอ เอาไปเลย AK47 โอ้ทำไมคุณไม่ตายอ่ะ ฉันมีพลังวิเศษ ทำไมคุณไม่ตาย เพราะฉันมีพลังวิเศษ ฉันคือคุณฉลาดชาติเจริญ ฮ่าฮ่าแล้วจะเจอดาบไดมอนด์นะ กูดบายคุณฉลาดชาติล่มจมว้าภารกิจ Abosscraft ไปขโมยรถมาแล้ว นั่งชมซอมบี้ดีกว่า ขับรถ เรามาขับรถ ชมซอมบี้ดีกว่าบริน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 โชคดีที่เป็นในโหมดในปลอดภัย โอ้ villager ไม่มีสักตัวเลย หายไปไหนกันเนี่ย ชาว Abosscraft ไม่มีสักตัว กลับเหอะ วันนี้เราจะมาลงสะพานแบบเถื่อนนะ แบบเถื่อนยาอู้สนุกจังเลยไอ้นั่นมันเป็นอะไรอ่ะนั่นสิจุ Abosscraft มาเลยเรามาประชุมกันเรียบลับลับลับเหอะขอยุ่งเลยนะครับ เฮ้ทำอะไรกันล่ะ ฝึกยิงธนูดีกว่า เฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้นะ นี่คือการปล้น เฮ้ย เราไม่ได้ทำอะไรผิด ไม่ได้ทำเหรอ ระเบิด Multi Rocket Rocket Launcher พี่ครับ ผมอึไม่ออกช่วยผมด้วยอ๋อลองฟังพี่นะ เดี๋ยวพี่จะสอนให้ว่าไง พูดตามพี่นะ เข้าใจแล้วครับ เอา ฉันกินละมุดเข้าไป เอาขี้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 เบงสิเบงสิเบงขี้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 เบงสิเบงสิเบง5 ชั่วโมงผ่านไป พี่กว่าจะออกนี่งานจังเลย ดี ก็อย่างน้อยก็ออกแล้วกัน เอ๊ะ กินเหม็นๆจัง พี่อย่ามาว่าอุนจิผมนะ Yes แน่นอนคน yes แน่นอน น้องว่าใช่เหรอ ผมว่าใช่นะ อ๋อเหรอ พี่เป็นไร พี่ก็ชิวๆ เดินหนีผมทำไม น่าเกลียดอะน้อง อะไรของพี่เนี่ย ไม่ตายเหอะ เอาละครับ Abosscraft แบบเถื่อนก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้ว โคตรเถื่อนเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพาชม map แล้วนะครับ เราจะไม่ไปเถื่อนแล้ว ป้ายขัดแบบขั้นรุนแรง ไม่เห็นรุนแรงเลย ก็มีสะพานนะฮะ สะพานอะไรก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆมันก็ต้องมีอะไรบางอย่าง เฮ้ย เร็วๆเหอะ มีสนามไหมครับ มีอะไรไม่รู้มากมาย แต่ที่รู้ๆอ่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆนะครับ ขอให้มีความสุขกับวันเด็ก รู้ไหมครับว่าวันเด็ก เราควรทำอย่างไร พี่ Abosscraft ก็ได้บอกไปแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ